ค่ะวันนี้นะคะเราจะเอา Toyota Camry นะคะ ปี 2008 นะคะ เจ้าของคนเดียวรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ หน้าหลังเดิมมาจัดโปรโมชั่นกันเลย ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ สภาพรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ 1112 ออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเอารถ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2008 เลย จัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นคันนี้เหลือเพียง 308,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ จัดโปรโมชั่นเลย 308,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หา Camry ตัวนี้อยู่นะคะพลาดกับคันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกภายในกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโฉมของปี 2008 นะคะ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกัน รอบๆตัวรถคันนี้นะคะค่ะมาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างยางนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กเป็นเดิมของ Toyota Camry ตัวนี้เลยนะคะ ยางดอกยังเหลือเยอะๆอย่างนี้อยู่เลยนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำมีแถบไฟเลี้ยว มาให้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้แล้วเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดท้าย ดูกันนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้นะคะเจ้าของคนเดียวเลยประวัติดีมากๆนะคะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตะเข็บกัน นะคะ ตะเข็บฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ ตะเข็บสวยๆแบบนี้เลย เจ้าของคนเดียวเลยค่ะรถไม่เคยติดแก๊สคันนี้ มีตะข่ายนะคะตะข่ายมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ได้รถสวยมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ได้เต็มฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ว่าลูกค้าจะมีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ ลองโทรเข้ามาหาเราดูนะคะ จัดได้เต็มทุกคันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวนี้ภายในนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สี two-tone สีเทาเนาะตัดกับสีครีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ ด้านแผงประตูนะคะ แล้วก็เบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังไฟฟ้า นะคะ เดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะคะ เป็นเบาะสีครีมนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ปูพรมกระดุมแล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ เดิมเราขายอยู่ 358,000 บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง 308,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยหนัง ตัดกับลายไม้นะคะ เป็นพวงมาลัย Multi-Function นะคะ แล้วก็คอนโซลนะคะ คอนโซลใหม่กิ๊บๆเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่วิทยุ ตัวนี้วิทยุเดิมติดรถค่ะ แล้วก็แอร์ Digital ก็ด้านบนค่ะ สวยเนียนกิ๊บๆเลยนะคะ รถไม่ได้ผ่านการใช้หลายหลายมือนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีที่เก็บของช่องเก็บของตรงนี้นะคะ มีแอร์หลังนะคะ มีเบาะกลาง นะคะเบาะกลางสามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็มีช่องไว้หยิบของด้านหลังนะคะ หยิบสัมภาระด้านหลังไม่ต้องจอดรถเลยนะคะคันนี้สะดวกสบายมากๆ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ฝากระโปรงไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะคันนี้ได้รถสวยมากๆรถสวยประวัติดีรถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวนี้หาไม่ได้แล้ว ใครที่ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะคันนี้ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะคันนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2008 นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 2008 แล้วก็ได้บอดี้ปี 2008 เลยนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ เดี๋ยวย้ำเรื่องราคาอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2008 ตัวนี้นะคะ ราคานะคะจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ อยู่ที่ 308,000 บาทนะคะ 308,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะคะ 0910482587 หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเดินทางเข้ามาดูด้วยตัวเองนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์ 11 12 ออโต้ของเราอยู่ที่ตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ ซอยบรมราชชนนี 99 นะคะ เลยสายใต้ใหม่มาประมาณ 900 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ คันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิต เราสามารถฟรีดาวน์ให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ